ตอนนี้อยากจะเจริญพรชวน ญาติโยม ทุกที่ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดใน77จังหวัดในสยามประเทศนี้ ให้ได้มีส่วน ในการสร้างอุโบสถหลังนี้ จะใช้ระยะเวลาอีก2 เดือน คือธันวามกราไม่เกินกุมภา แต่เว้นเดือนพฤศจิกาเพราะฝนยังทิ้งช่วงไม่เต็มที่ งานทองเป็นงานแจ้งที่แจ้ง ถ้าเรา ด่วนทำไปเนี่ยกลัวอายุ ของงานจะอยู่ได้ไม่นาน ญาติโยมของวัดได้อุปถัมภ์วัดแล้วก็ยังไม่ได้ทิ้ง แต่ว่าการสร้างด้วยบุญสัมพันธ์ ท่านทั้งหลาย คำว่าบุญสัมพันธ์คือเคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาติ แล้วก็เป็นสังฆญาติกันบ้าง แล้ว สามด้วยอำนาจกำลังบุญของเจ้าวาด เหตุสามประการนี้เรียกว่าบุญสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์นี้ อันตราย เมื่อเจ้าว่าสิ้นบุญไปแล้วท่านเหล่านี้ก็จะไม่มาเพราะบุญหมดช่วงไปแล้ว ส่วนใหญ่ต่อให้เป็นพันล้านวัดนั้นก็ร้างโรยรา เพราะสร้างด้วยบุญสัมพันธ์เขาไม่ได้มาหาวัดเขามาหาเจ้าวาด แต่ถ้าว่าสร้างด้วยบุญกระจายณปัจจุบันนี้มันบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปโลกโซเชียล สามารถจะติดต่อไปได้ทุกที่ทุกทาง ถ้าว่าญาติโยมอยู่ในสยามประเทศจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีโอกาสร่วมบุญ กับญาติโยมของวัด แค่ไม่ต้องมากญาติโยมขอคนละ9 บาทก็พอแล้ว เพราะทองนี่ประมาณแผ่นละ9 บาท ใช้ทองอีก 80,000 แผ่น แล้วค่าแผ่นละ9 บาทค่าช่างนั้นเขาคิดเราแผ่นละ3 บาท ถามว่า หลวงพ่อมันไม่มีคนทำบุญไม่ใช่ญาติโยมของวัดมีอยู่ที่เขาอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยญาติโยมเขาไม่ได้ทิ้ง แต่ว่าอยากจะเจริญพรว่า ให้เป็นบุญกระจายร่วมกับ เจ้าภาพญาติโยมของวัดวัดจะได้อยู่ได้นานๆ ท่านบริจาคมา9 บาท ผ่านมาทางอำเภอฝาง วัดนี้ตั้งอยู่ตำบลม่อนปิ่นบ้านเวียงหวายหมู่9อำเภอฝางห่างจากตัวอำเภอ8 กิโล ท่านผ่านมาทางนี้ จะได้ขึ้นมาไหว้พระ พระประธานชื่อพระสิริมหามุนี และดอยลูกนี้เนี่ยอาตมาได้สร้าง นาคเต็มดอยแล้ว ด้วยตั้งชื่อว่าดอยเทวนาคราช เชิญชมเทพวิมาน ที่สร้างนี้ก็ ไม่ได้คิดสร้าง แต่สร้างแล้วค่อยคิดมันมาของเขาเอง อาตมาประโยค7ที่มาที่ไปมันมีในภูมิวิลาสินี ที่อรรถกถาฎีกาท่านได้รจนาไว้รวบรวมโดยพระพรหมโมลี วัดยานนาวาสมัยนั้น แล้วในกรรมทีปณี ก็บอกเรื่องภพเรื่องภูมิ ของนาค นาคนี้มีสีสายสกุลนาค สร้างล้อมอุโบสถไว้และที่ต่างๆและศาสนสถานเพื่อที่จะสอนคนว่า นาคพวกนี้เขาเป็นทิพย์ มีท้าว วิรุณปักในชั้นจาตุมเนี่ยจะมีท้าวมหาราช4องค์ท้าวทัตตรสรักษาทิศบุรพาจะเป็น เจ้าของพวกคนปกครองพวกคนทัน ท้าววิรุณหก ประจำอยู่ทิศทักษิณ ปกครองพวกกุมพัน ท้าววิรุณปัก ปกครองอยู่ทิศปัจฉิมปกครองนาคทั้งหมด ท้าวกุเวน หรือท้าวเวสสุวรรณปกครองทิศอุดรปกครองเพื่อยักษ์ทูตผีปีศาจอันนี้เป็นชั้นจาตุม เรียกจาตุมมหาราชคือมหาราชทั้ง4องค์นั้นปกครอง สร้างนาคไว้สีสายสกุลนาคเพื่อจะสอนคน สีทองนั้นเป็นสายท้าว วิรูปักษ์จะเป็นสีทอง สายเอราปถะจะเป็นสีเขียวสายชัพยาปุตตะจะเป็นสีรุ้งหรือสีขาว สายกันหาโคตมะจะเป็นสีดำ เพื่อจะสอนคนว่าถ้าเที่ยวมาเที่ยวที่นี้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดมีพระประธานประทับยืน พระนามท่านว่าพระศรีสักยมุนีพระประธานในอุโบสถพระนามท่านชื่อพระสิริมหามุนีแล้วก็พระธาตุ เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ในอุโบสถนี้มีท้าวเทวราชอยู่สององค์คือท้าวกุเวนที่เขาถวายมาแล้วก็ ท้าววิรุณปักกมเหสีท่านเป็นสำริดหนักมาก ถวายมาจากคนที่ถวายกับเราก็ไม่รู้จักกัน แต่พอท่านเสด็จมาท่านก็ดลบันดาล สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยไม่ใช่ความคิด ของอาตมาแต่มันมีเบื้องหลัง เพื่อจะแล้วต้องการสอนคนว่าถ้าเราจะ ขอโชคขอลาภบูชาท่าน ท่านจะช่วยเราได้ต่อเราเมื่อมีหนึ่ง ในสองอย่าง ถ้าไม่มีทานคุณต้องมีศีล ถ้าคุณมีทานกับศีล สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะได้สมบูรณ์ 100% ก็อยากเจริญพรท่านทั้งหลายว่า ขอเป็นบุญกระจาย ร่วมบุญกับญาติโยมของวัด จะวัดจะได้อยู่ได้นานๆ พอวัดอยู่ได้นานๆเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาเป็นต่อประโยชน์ต่อชุมชนประเทศชาติดังที่เกริ่นตั้งแต่ต้น แล้วก็แถมให้นิดนึงว่าทำไมต้องทำอะไรมากมายเขาหวังว่าบั้นปลายชีวิตที่เหลือตอนนี้อายุ71แล้ว อยากจะทำ3อย่างหนึ่งเข้ากรรมฐาน เดือนละ4 ครั้ง ไม่ได้เข้าเพื่อจะหนีโลกนี้ไปสู่พระนิพพานอะไรฮะ เข้าเพื่อฝึกฝนตนเองว่าทำยังไงจะอยู่ในสังคมให้ได้ เช้า9 โมงเช้าเข้าเที่ยงเลี้ยงอาหารตอนเย็นบ่ายโมงเข้าบ่าย 5เลิกเลี้ยงอาหารถ้าเรามีเงินมีทองเราไม่ต้องไปรบกวนใคร เราก็อยากจะทำตัวนี้เพราะเป็นความมั่นคงของชาติเป็นความมั่นคงของพระศาสนา คนเราถ้ามีเหตุมีผลมีปัญญาแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราจะบริหารชีวิตของเราอย่างไร จะรักษาศาสนารักษาชาติไว้อย่างไร เดี๋ยวนี้ คนต้องประกอบ วิจักขณธรรมคือปัญญามากๆปัญญาจะเกิดจะมีก็ต้องใจของเราต้องสงบลงด้วยอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือทุนการศึกษาของเด็ก เด็กมัธยมต้นเนี่ยได้ออกจากโรงเรียนเป็นจำนวนมากทั่วราชอาณาจักร เพราะว่าพ่อแม่รัฐบาลฟรีมีอาหารให้กินที่โรงเรียนก็จริงแต่เขาไม่มีปัญญาจะส่งลูกเข้าไปโรงเรียน ก็ยากจะทำแต่ไม่ใช่ว่าให้ ทุนการศึกษาปีละ1,000 2,000อันนี้หลวงพ่อก็ไม่เอาคือช่วยก็ช่วยมันจริงๆเพราะรักช่วยคน10คนแล้วก็ช่วย10คน20คนแล้วช่วย20คนให้เขามีโอกาสได้จบการศึกษามัธยมต้น ข้อที่3บริบทของวัดนี้เนี่ยตีนดอย ของวัดเนี่ยเป็นพวกไทยใหญ่ แต่พวกไทยใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้รับสวัสดิการของรัฐ เพราะมันไม่มีบัตรประชาชนอาจจะพวกจะว่าเป็นกรีนการ์ดเพื่อเตรียมตัวเป็นคนไทยมันก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นบัตรอะไรก็พ่อก็ไม่เป็นสีชมพูสีสารพัดพวกนี้จะไม่มีสวัสดิการของรัฐ คนพิการก็มี อยากจะช่วยคนลูกหลานปล่อยปละละเลยก็มีอยากจะช่วย แต่ว่าได้ช่วยมา20ปีแล้วคือทิ้งกระจาดประจำปีแจกทานปีนึงเป็นพันชุด ปีนึงก็หมดเงินไป 4-5 แสนบาทแต่ปีหนึ่งไม่ได้ทำบุญแค่ครั้งเดียว เราอยากจะทำบุญเยอะๆถ้าญาติโยมบริจาคมาไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเราก็อยากสิ่งที่อยากจะทำคือ3สิ่งนี้ แล้วมันเป็นหน้าที่ของพระด้วย ศาสนาเราจะอยู่ได้หรือไม่ได้ รักษามรดกของบรรพชนของพวกเราไว้ พระต้องทำ3อย่าง 1เผยแผ่ การนั่งกรรมฐานคือการเผยแผ่ 2การศึกษาสงเคราะห์ ช่วยให้คนมันมีการศึกษาเพราะบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงมาแล้ว คนไร้การศึกษาก็เป็นเบี้ยล่างเขา ข้อที่3ศาสนสงเคราะห์ ช่วยคนทุกข์คนจน ถ้าว่าวัดตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวญาติโยมขึ้นมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เงิน ที่ได้มาอยากจะทำ3สิ่งนี้ ในชีวิตที่เหลือ ก็เจริญพรมาอย่างท่านทั้งหลายว่าได้ร่วมบุญกับทางวัดจะใช้เวลาอีก2 เดือนครึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายอยากจะร่วมบุญก็ มีเพจของวัดออกไป เข้าไปดูได้แต่หลวงพ่อจำไม่ได้เพราะ71มันล้าสมัยแล้วเพราะเป็นมาจากสังคมที่นั่งเกวียน ก็เจริญพรไปจากท่านทั้งหลายทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกๆจังหวัดในสยามประเทศนี้เจริญพร